บรรยากาศน้ำลดจ้า สวัสดีตอนเช้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> Gone สาวเกาะชาแนลมาแล้วเด้อ น้ำลด ย่างหาเล่นเนาะจ้ะเนาะ ย่างหาเบิ่งว่าสิมีหยังให้เก็บบ่ <laughs> น้ำลดจ้ะ แดดอยู่จ้ะ แดด 11 โมงจ้ะ เบิ่งห้อยจะว่าเขาขวดหาย เอ้า ได้ปลา เธอ เด็กน้อยได้ปลา โอ้ย ว่าอยู่มันเห่าอีหยัง น้ำลดว่าหันเพิ่นพากันไปหาปลา เบิ่งในปลา ปลาไหมจ้า ปลาเป็นๆ อยู่ดินี่ <laughs> เด็กน้อยได้ปลา เด็กน้อยได้ปลาไหมจ้า กะย้อนแม่เขาเห่า ก็ว่ามันเห่าอีหยังมาหานี่ มึงปลาแล้วสิมาขวดถมซะไดบุ เดี๋ยวสิเอาไปต้มไปย่างให้เขาเนาะจ้ะ เพิ่นพากันย่างเล่นนำ เพิ่นพากันไปจ้ะ บรรยากาศ ไปเบิ่งสาหร่ายทะเลเด้อค่ะ แฟนก่อนว่าเห็นสาหร่ายทะเลว่าซั่นว่า จ้ะ ฝนตกแน่เด้อ ครึมๆ จังซี่ก็ตกให้แน่เด้อจ้ะ ตกให้แน่ ฝนจ้า ฝน สิเป็นอาทิตย์แล้วฝนบ่ตกเนาะจ้ะเนาะ ต้องการน้ำฝนอย่างแรงจ้ะ ก็สิมาถ่ายสาหร่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พู้นสมุน พากันไปหาปลาว่าหั่น ได้ปลา โอเคจ้ะ แฟนว่าสาหร่ายอยู่หั่นเนาะ ได้ปลาแม่เธอ เด็กๆ ได้ปลาโตหนึ่งอยู่พู้นน่ะ ปลาตัวส่ำฝ่ามือนี่แหละ เด็กๆ ได้ปลาเนาะจ้ะ <laughs> กัดจนหัวนะ เดี๋ยวจะเอาไปต้ม เอาไปต้มให้เขา อันนี้อันเป็นสาหร่ายแห้งเนาะจ้ะเนาะ สาหร่ายแห้ง นี่ มึงนี่ มึงเสียงกว่าย่าง นี่จ้า น้ำลดเฮาก็มาพ้อสาหร่ายทะเลเนาะจ้ะเนาะ นี่สาหร่ายทะเลเลยจ้ะ สาหร่ายทะเล น้ำลดมาพ้อสาหร่ายทะเลเนาะจ้ะเนาะ แฟนก่อนย่างมาพ้อเด้อจ้ะ มาหาหอยกันเลย เห็นสาหร่าย นี่จ้ะ เป็นกลุ่มใหญ่เติบอยู่จ้ะ เอาไปกินกับตำบักหุ่ง แซ่บๆ กรอบๆ เนาะจ้ะเนาะ สาหร่ายทะเล แต่เก่าเขาสิมีสี่ห้าจุ่ม แต่ว่าปีนี้พ้อจุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ พ้อกลุ่มเดียว เดี๋ยวเขาก็มาจ้ะ เดี๋ยวเขาก็มา ถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็มาเนาะจ้ะเนาะ เขาก็พัดไปพัดมาอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ เก็บไปแต่พอกินพอแล้วจ้ะเนาะ แฟนมันเก็บขึ้นไปแล้วก็เลยว่าอยู่ซื่อใดมาบอกแหน่ สิไปเฮ็ดคลิป <laughs> แฟนก่อนนั้นเก็บไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปตัดฮาก ล้าง โอ้ย ใส่น้ำแข็งหน่อยหนึ่ง กินกรอบๆ เนาะจ้ะเนาะ ล้าง กินกับตำบักหุ่งจ้ะ แซ่บ ได้สาหร่ายทะเลไปกินเด้อจ้าเด้อ อันในนี้ก็เป็นน้ำเค็มเนาะจ้ะ เลี้ยงเขาไว้ อันบ่คันให้เขาตายเนาะจ้ะ สิฟ้าวไปกิน เอาไปแต่พอกินเนาะจ้ะ เอาไปแต่พอกิน กินสดๆ นะแซ่บ สาหร่ายทะเล เอาไปแต่พอกินพอเลยจ้ะ บรรยากาศสาหร่ายทะเล เพื่อนก็มักกินคือกันนี่จ้ะ เพื่อนฟิลิปปินส์ที่เพื่อนเคยเอาไปก่อน คันมีหลายก็เอาไปฝากเพื่อนเนาะจ้ะเนาะ ที่อันแต่กี้เอาไปเป็น โอ้ย กระปุกใหญ่ๆ เลยไปฝากเพื่อนนะ ปีนี้พ้อจุ่มเดียวจ้ะ คันมีหลายจุ่มก็จะได้เอาไปฝากเพื่อนเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนก็มักกินคือกัน ที่แรกก็บ่ฮู้เด้ว่าเป็นสาหร่ายทะเล อันนั้นเพิ่นได้มาแต่ไสบุ เพิ่นเลยว่าก่อน อยู่หน้าเกาะก่อนมีบ่ว่าซั่นว่า เฮาก็ไปย่างหาเลยไป เอ้า อีปูสิมากินสาหร่ายทะเลก่อนมึงนี่ มึงอีปู ก่อนพ้อปูอยู่ในนี่แหละ นี่ เขามากินสาหร่ายทะเล พุ้นน่ะ ดิ่ง แถวนี้แหละจ้ะ ก่อนปรากฏเห็น ปูน้อยก็เลยจะมากินสาหร่ายทะเลก่อน <laughs> อันนั้นเพิ่นได้มาแต่ไสบุ อันนั้นเพื่อนฟิลิปปินส์น่ะ อันนั้น ก็เลยถามก่อนว่าก่อน อันอยู่เกาะ อันอยู่หน้าเกาะมีบ่จั่งซี้ว่าซั่นว่า อยู่หลังเกาะมีบ่จั่งซี้ว่าซั่นว่า ก่อนว่ามี ก่อนบ่ฮู้จักเลยว่าอิหยัง ก่อนบ่ฮู้ว่ากินได้เนาะ บัดนี้ก่อนฮู้จักว่ากินได้ก็ โอ้ย ก็ของอร่อยแล้วบัดนี้ <laughs> บ่ฮู้จักแม่จ้ะ บ่ฮู้จักว่าเป็นสาหร่ายทะเลเนาะ บ่ฮู้ว่ากินได้ อันเขาเจ้าพาเฮ็ดกิน ก็เลยไปเบิ่ง พาเฮ็ดกินก็แซ่บอยู่ แล้วก็ไปเบิ่งอันวิธีกินพร้อมอยู่ในอันช่องอันยูทูบนี่ล่ะ ไปเบิ่งวิธีเขากินเนาะ <laughs> บ่ฮู้จักเด้จ้ะ บ่ฮู้จักทีแรก บัดนี้ฮู้จักแล้วก็ โอ้ย เป็นของอร่อยแล้วเนาะ มีปูอยู่ในนี่จ้ะ ฮู้จักแล้วก็เป็นของอร่อยเนาะจ้ะเนาะ สาหร่ายทะเล ล่มแล้วจ้ะ ล่ม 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 พามาเบิ่งสาหร่ายทะเล โอ้ย อยู่นี่ปูงามคัก สาหร่ายทะเล นี่จ้ะ สาหร่ายทะเลอยู่หน้าเกาะนี่แหละจ้ะ นี่ <laughs> บรรยากาศน้ำลดของเฮาจ้ะ โอ้ เสียงลมนะจ้ะ น้ำลดแล้วเก็บ เดี๋ยวคันมีหน้าหอยเนาะ เดือนมีนา เมษา พฤษภา <laughs> ประมาณ เดี๋ยวอันคันมีหน้าหอย เดี๋ยวพาไปเก็บหอยแน่นอนจ้ะ แต่ว่าหอยน้อยช่วงนี้บ่มี บรรยากาศน้ำลดนะจ๊ะเนาะ เด็กๆ ได้ปลาเอ้ย ได้ปลาตัวหนึ่ง เขาเสี่ยงไว้ในขี้ดินทรายน่ะ ก่อนย่างไปเห็น ก็เลยบอกแฟนว่าเอาไปต้มให้เขากินแหน่ เพิ่น อันนั้นตัวออกไปก่อนนั่น เพิ่นสิไปนำหาปลาเพิ่นนี่นั่น นั่น เพิ่นเสี่ยงปลาเพิ่นไว้ว่าหั่นนี่ นั่น เพิ่นเสี่ยงปลาเพิ่นไว้ เพิ่นสิไปนำหาขวดหาดินั่น <laughs> น้ำลดยังได้ไปหาปลากับแฟนก่อน เพิ่นเสี่ยงปลาเพิ่นไว้หาดินหา แต่ก่อนบอกแฟนเอาไปต้มให้เขาแล้ว <laughs> ไปหาปลาด้วยนะ <laughs> หมานี่หาปลาหาหนูเก่งแล้วจ้ะเนาะ แฟนก็พาไปหาหนูไป แต่ว่าหนูอยู่นี่ก่อนบ่กล้ากินเนาะจ้ะเนาะ บ่กล้ากิน อัน ก็เป็นหนูในป่าอยู่แต่หั้นบ่กล้ากินเนาะจ้ะเนาะ บ่กล้ากิน <laughs> บ่เสี่ยง แต่ว่าแนวอื่นน่ะกินเบิดเนาะจ้ะ เพิ่น หมาน้อยๆ ไปหาปลา โอ๊ย แต่อยากหัว เพิ่นไปขวดขี้ดินทราย เพิ่นถมปลาไว้ว่าหั่นนี่ ถมปลาไว้บ่มิด ก่อนไปเห็นก่อน ก็เลยบอกแฟนเอาไปต้ม ตัวแรกๆ อันอยู่หม่องขี้ดินทราย เพิ่นขวดหาปลาเด้ แต่อยากหัวให้ ได้ไปขวดหาปลา บ่ฮู้จักว่าแฟนก่อนเอาไปต้มแล้ว แต่อยากหัวเนาะ ความดมกลิ่นหาเห็นบ่ <laughs> บ่เห็นดอก แต่อยากหัว จ้ะ <laughs> ขำๆ เด็กๆ นะจ๊ะเนาะ สาหร่ายทะเล พามาเบิ่งสาหร่ายทะเล มีจุ่มเดียวจ้ะ ปกติสิมี แต่ละปีสิมีสี่ห้าจุ่ม ปีนี้เขาจะมากลุ่มเดียวนะจ๊ะเนาะ เขาจะมากลุ่มเดียว เขาจะมากลุ่มเดียว กินสดๆ ก็แซ่บเลยจ้ะ ไปล้างก่อนเนาะจ้ะ เฮาไปตัดฮากแล้วก็ล้างก่อน ทำความสะอาดก่อน แล้วก็กินกับน้ำตำบักหุ่ง อุ้ย แซ่บนี่จ้ะ บ่ต้องทำน้ำจิ้มอะไรเลย <laughs> พามาเบิ่งสาหร่ายทะเลเนาะจ้ะ ส่วนมากเห็นปะการังน้อยๆ ซุมนี้ตาย ตายเบิดแล้วจ้ะ ตายหมดแล้ว บรรยากาศ เขาเจ้าก็เฮ็ดรีสอร์ทกันแล้วอยู่ มีนกมาบินเล่นจ้ะ หน้าเกาะ ฟ้าครึ้มอยู่ แต่ว่าบ่แล่นกาย ตกเมื่อกี้แล่นกายเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกเมื่อกี้แล่นกาย โอเคค่ะ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จั่งซั้นก็ไปแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้กรในทุกๆ วันนะจ๊ะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์ กดแชร์ หรือซับสไครบ์นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ อำลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ